มันเป็นตัวตอกย้ำ
Có sự cái
นึกถึงสิ่งที่ดีมัน ก็รู้สึกดีมัน
nghĩ đến cái thứ mà tốt ấy, thì cảm thấy tốt, nhưng mà
เป็นของธรรมดา เลยมันก็เหมือนกับจิตไป เชื่อมต่อกับ
bình thường,
บารมีสิ่งที่
cũng giống như là tâm chỉ mà kết nối với cái thứ mà tốt.
ดี แต่บารมีทั้งหลายมัน เป็นแค่เปลือกเท่านั้นนะ
Nhưng mà mọi ba la mật
มันต้องมาจากไม่ยึดตัวไม่ ยึดเองอ่ะทุกอย่าง
cần phải đến từ không dính chính cái không dính,
มาจากไม่ยึดตัวไม่ยึด เอง
đến từ không dính chính cái không dính,
มาจากไม่เอาตัวไม่เอา เองมา
đến từ không lấy chính cái không lấy, đến từ xả ly chính cái không lấy.
จากสละตัวสละ เอง ของคุณทั้งหลายเนี่ย
Tất cả các bậc ân đức
จากนั้นนึกก็ต้องคลาย จากตัวนึ
như thế nghĩ đến thì cần phải giải tỏa ra từ cái nghĩ đến,
กคิดก็ต้อง คลายจากตัวคิด ไม่ใช่คิดย้ำคิด นึกย้ำนึก
không phải là nghĩ
แต่ สภาวะที่เป็นอยู่มันเป็น
nhớ, nghĩ nhấn nghĩ
ความอิ่มเอมแล้วมันก็ปิติ
nhớ
ต้องคลายทิ้งจากตัวนี้อีก
อะไรเงี้ย
ไง
cần phải giải tỏa ra từ cái này trước,
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับ ไหม้ไม่ไหม้ไป
nó không có liên quan đến không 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 cùng với nhau.
ด้วยกันเลย ดำริแบบนี้นะ
Ta nghĩ kiểu này nhé.
ท่ามกลางที่มันปิติอะไรเนี่ย สิ่งที่ไม่เกี่ยว
Ở giữa cái hoan hỉ này, thứ không liên quan với không không không
กับไหม้ไม่ไหม้ไปด้วย กันสิ่งที่ ไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้ไปด้วย กัน
thứ không liên quan với không không không,
สิ่งที่ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัว ไม่เกี่ยวเอง
thứ không liên quan ngay cả chính cái không liên quan.
ไปด้วยกันทุกอย่างทุกอย่าง นุสติล้างนุ สติคลาย
Niệm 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 giải tỏa
ทิ้งคลายคลาย ทิ้งคลายคลายทิ้งคลาย
ให้ปล่อยจากอารมณ์แม้อารมณ์ นั้นจะรู้สึก
nghĩ đến cho dù là cảm xúc
ดีกับมันก็อย่าไปจับใช่ไหม
ต้องปล่อยเลยมันยังเป็นภพภูมิอยู่
nó vẫn còn là
อารมณ์ไหนก็เป็นภพภูมิหมดเลยอารมณ์ดีก็ภพ
cảm xúc nào thì cũng là
ภูมิไม่ดีก็
cảm xúc tốt cũng gọi kiếp, không tốt cũng gọi
ภพภูมิอารมณ์ปานกลางก็ภพภูมิ
cảm xúc trung bình trung tính và cảm xúc kể cả là cảm xúc bình thường vẫn là cảm xúc.
แม้แต่ อารมณ์ธรรมดาก็ยัง เป็นภพเป็นภูมิอยู่
แต่พออารมณ์ดีอย่างเงี้ยมันก็ มีความยินดีในการ เสวยอารมณ์เหล่านี้มันก็
Cảm xúc em cười vì cái cảm xúc tốt thì vẫn còn cái sự hoan hỉ mà thọ cái cảm
ก็ไม่ต่างอะไรคน ที่ติดของ หอมติดของสวย ติดเสียงที่ไพเราะติดกลิ่นที่หอม
nó không khác gì nhau đâu. Cái người mà dính cái đồ đẹp, đồ thơm hay là dính vị ngon
ติดรสที่ ดีรสที่อร่อยรสที่ปราณีต
อันนี้ก็เหมือนกับติด กับองค์พุทธะแต่
thì cũng giống như là dính với chư Phật,
มันไม่ได้ออกจาก
nhưng mà không thoát ra ở cái chỗ
ตรงนั้น ใช่ไหม
ใช่
đấy phải không ạ?
อันนี้เหมือนกับเราได้ แค่รูปๆ
Thì đây cũng giống như là chúng ta chỉ có mỗi ở ngoài vỏ cái bề mặt của Ba La Mật,
คำๆบารมี ท่านนั่นเอง ยังไม่ได้ เข้าถึง เนื้อหาของท่านเลย
nhưng mà không chạm tới cái cốt tủy.
เพราะรูปแบบ
Cái hình tướng của chư Phật ấy
ของท่านเนี่ยมันเป็นเ พียงรูปแบบของบารมีที่ โอบโลกขึ้นโปรด
là cái hình tướng của
สัตว์
Ba La Mật mà ngài
มันก็ มาจากสิ่งไม่ยึดติดมาจาก
hiện hữu lên để tế độ chúng sinh,
ไม่ยึดตัวไม่ยึดเอง
nhưng mà nó đến từ cái thứ mà không dính, nó đến từ không dính chính cái không dính, nó đến từ không dính ngay cả chính cái không dính,
เท่านั้น มา จากไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเอง เท่านั้น มาจากมหากรุณาจึงกลายเป็นรูปแบบบารมีปรากฏ
nó đến từ đại từ bi. Vì thế mà trở thành cái hình tướng của Ba La Mật,
ขึ้นในโลกธาตุสังสารวัฏเมื่อ
nó
เราไปจับต้องในจุดนั้น
hiện hữu lên ở trong luân hồi. Nhưng mà khi chúng ta đi nắm bắt được cái điểm này thì cũng giống như là
มันก็เหมือน ว่าเราได้ ไปแค่ รูปๆ คำๆแค่เปลือกกับ
chúng ta chỉ có mỗi là cái vỏ bề mặt
พี่ของท่าน
Ba La Mật của ngài.
ของท่านมาจาก ทิ้งตัวทิ้งเอง
Của Đức Phật thì đến từ bỏ chính cái bỏ,
มาจากไม่ยึดตัวไม่ยึดเอง
đến từ không dính cái không dính, nhưng mà chúng ta lại lấy để đi dính, lấy cái đấy để đi dính,
แต่เราดัน เอามายึดเอา ท่านมายึด นึกออกไหมมันก็เลยไม่ไปไม่มาสัก
nghĩ ra không? Vì thế mà không đi không đến ngay lập tức,
ที ได้แค่อิ่มเอมไปงั้นแหละ
chỉ có mỗi như vậy vậy thôi.
ของท่านมันมาจากไม่ยึด แม้กระทั่งตัวไม่ยึดเอง
Của Đức Phật thì đến từ không dính ngay cả chính dính, nhưng mà chúng ta lại lấy cái của ngài để đi dính, lấy ngài để dính, lấy cái thứ của ngài để đi dính.
แต่เราดันไปเอา ของท่านมายึด ของ ท่านมายึดพอท่านมายึดปั๊บ มันก็เลยกลายเป็นวนเวียนอยู่แค่ตัว ยึดนั้น
Vì thế mà trở thành luẩn quẩn giới hạn ở mỗi cái dính
มันก็ไม่ผ่านทันที
thì nó không qua ngay lập tức.
ฉะนั้นเอาเนื้อหา นิโรธสรุป
Vì thế lấy cốt tủy Ni Rốt kết luận, niết bàn kết luận,
นิพพานสรุป ไปนุสติเรื่อยๆนะ
đem niệm lên
ระลึกขึ้นเตือน
nghĩ đến nhá,
บ่อยๆนึกแล้ว ลึกขึ้นมาล้าง
liên tục
บ่อยๆ
nghĩ đến để mà rửa
ทุกอย่าง
mở
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ ไม่ไม่ไปด้วยกันทุกอย่าง
Thứ không có liên quan với không không
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับยึดไม่
nghĩa là mọi thứ.
ยึดไปด้วยกันทุกอย่าง
Thứ không có liên quan với dính hay không dính cùng nhau nghĩa là
ทุกอย่าง สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับ สละหรือไม่สละ
thứ không có liên quan với xả ly hay không xả ly cùng với nhau mọi thứ.
ไปด้วยกันทุก อย่างขยันและลึกหน่อย
Chăm chỉ nghĩ đến.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับ เอาหรือไม่เอาไป
Thứ không có liên quan với lấy hay không lấy đi cùng với nhau mọi thứ.
ด้วยกันทุกอย่าง เดี๋ยวมันจะล้างตัว เอาปิติให้
Bây giờ nó sẽ rửa cái lấy
ล้างตัวเอาอิ่มเอมให้
hoan hỉ cho hết. Nó sẽ rửa đi cái hoan hỉ.
เดี๋ยวมันจะล้างให้หมด
Nó sẽ rửa cho hết.
ทั้งตัวพึงพอใจตัว ไม่พึงพอใจ
Cả cái hài lòng, cả cái không hài lòng nó sẽ rửa cho hết.
เดี๋ยวมันจะล้างให้หมด ทุกอย่าง
Mọi
อย่างนี้เรียกว่านิพพาน สรุป
như này gọi là niết bàn kết luận,
นิโรธสรุป
nirodh
วิมุตติสรุป
giải thoát kết luận.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึดอันนี้เรียกว่า
Thứ không có liên quan với dính hay không dính ở đây gọi là nirodh, giải thoát kết luận luân hồi.
วิมุตติสรุปสังสารวัฏ ทุกอย่างเลยสิ่ง ที่ไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึด
Mọi thứ
นี่คือทุกอย่าง
không liên quan với dính hay không dính này nghĩa là mọi thứ.
อันนี้เรียกว่าวิมุตติ
Đây gọi là
ช่วยสังสารวัฏ วิมุตติสรุปสังสารวัฏหลุด
giải thoát rút luân hồi, giải
พ้นช่วยสังสารวัฏ
kết luận luân hồi, giải thoát rút luân hồi.
ใช้สิ่งนี้สรุป เรื่อยๆ
Sử dụng thứ này kết luận luân hồi.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับละไม่ ละอะไร
Thứ không liên quan với từ bỏ hay không từ bỏ cái gì.
นี่ก็วิมุตติสรุปสังสารวัฏ
Như thế thì giải thoát luân hồi.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับสละหรือไม่สละอะไรทุก
Thứ không có liên quan với xả ly hay không xả ly.
อย่าง อันนี้ก็วิมุตติ สรุปสังสารวัฏ
Ở đây gọi là giải thoát.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ ไม่ไปด้วย
Thứ không liên quan với không hay không không cùng với nhau luôn mọi thứ.
กันเลยทุกอย่าง อันนี้เนื้อหาตรัสรู้สรุปช่วยสังสารวัฏ
Đây là cốt từ kết luận,
นิโรธสรุปนิพพานสรุปช่วยสังสารวัฏ
kết luận rút luân hồi, Nirodh kết luận niết bàn kết luận rút luân hồi.
ทุกอย่าง นี่มันจะเริ่มออกจาก ไอ้ความคับแคบ
Nó sẽ bắt đầu thoát ra từ cái sự hạn hẹp cụ thể cảm xúc
เฉพาะอารมณ์ ปิติหรืออะไร
hoan hỉ hay là vô
มันจะเริ่มล้างตัวมันเองใน
Nó sẽ bắt đầu rửa đi bản thân ở trong hoan hỉ, nó sẽ giải thể bản thân ở trong
ปิติ มันจะเริ่ม สลายตัวมันเองใน ความอิ่มเอมทั้งหลาย
sự no đủ.
มันจะเริ่มล้างตัวมันเองในความ
Nó sẽ bắt đầu rửa bản thân trong cái cảm xúc mà nó tốt, mà nó trồng vào trong cái cảm xúc mà nó tốt.
รู้สึกที่ดีทั้งหลายที่มัน ซ่อนอยู่ในความรู้สึก ที่ดี ทุกอย่าง สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ ไม่ไปด้วย
Thứ không có liên quan với không đi cùng với nhau luôn mọi thứ.
กันเลยทุกอย่าง